ไปที่ท่านอาจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกนะครับ
ท่านรองรัชดาค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ชมค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งใจพูดให้อาจารย์ฟังด้วยนะเมื่อกี้นะ
ค่ะท่านรอง <laughs> ให้ท่านรองได้ยินใช่ไหม
สะดุ้งเลยนะ
เออเพราะ
ได้ยิน
<laughs>
ว่าเพราะว่านี่อาจารย์นี่พูดจริงนะนี่ปรับทุกข์กันนะอาจารย์เนาะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็รับฟังปัญหาชาวบ้านก็คือว่านโยบายตอนนี้ที่จะทำให้โควิดมันเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมครับซึ่งผมว่ามา
ค่ะ
อืม
ถูกทางอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งโรคไม่ร้ายแรงแล้วนะครับเสียชีวิตก็น้อยแล้วก็สามารถกินยารักษาเองได้
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเขาต้องการเข้าระบบสปสชหรือโทรไปหากทมแต่ปัญหาคือเอาว่าไอ้โทรไม่ติดไอ้ติดได้ช้านั้นเขาเข้าใจได้คนโทรเยอะ
อืม
ค่ะ
แต่โทรติดแล้วไม่ตอบกลับมาสองวันสามวันนะครับเขาก็รอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมา
ค่ะ
ทีนี้คนเป็นโรคนี้ทุกคนกังวลหมดเลย
ใช่ค่ะเครียดไปด้วย
นะจะมากจะน้อยกังวลหมดเลยไอ้ความกังวลตรงนี้นะครับมันบีบคั้นหัวใจชาวบ้านมากเลยครับอาจารย์ครับ ก็คงต้องบอกอาจารย์นะอืม
เข้าใจค่ะ แล้วแล้วก็คือก็ไม่ก็ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรที่จะเอ่อแก้ตัวนะเขาเข้าใจหัวอกชาวบ้านแล้วก็รัฐบาลเองก็เป็นห่วงอะค่ะในส่วนของเรื่องของการรับสายการจัดระบบในการติดต่อกลับเนี่ยทางสปสชและสาธารณสุขก็พยายามทำให้ให้มันดีขึ้นให้ทันกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะจากเดิมที่เอาตัวอย่างง่ายๆก่อนอย่างที่
อืม ครับ
คนรับโทรศัพท์แบบนี้ค่ะเดิมมีประมาณสามร้อยกว่าคนวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาหกร้อยคนแล้วแล้วก็จะยกระดับให้ ให้ให้เพียงพอให้มากขึ้นนะเพียงแต่ว่า ทุกอย่างมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในในช่วงข้ามคืนน่ะนะคะยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของคนแล้วก็การเทรนคนการจัดระบบแต่ทุกอย่างรับไปพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะเขาเข้าใจความรู้สึกของผู้ป่วยเลยค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าก็ขออธิบายในในในหลักการนิดนึงนะคะอย่างที่พี่ถนอมก็ได้อธิบายท่านผู้ชมทราบไปแล้วว่าเอ่อมันก็มีป่วยแบบผู้ป่วยนอกกับ
อืม
เอช ไอ ซี ไอ แบบนี้ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ครม.ก็มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอมาเรื่องของการปรับอัตราค่าใช้จ่ายซึ่งเอ่อไม่อยากให้ถูกตีความว่าเอ้ยรัฐบาลไม่ดูแลประชาชนอันนี้ไม่ใช่นะคะต้องอธิบายว่า อุปกรณ์พวก เอ ที เค ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายมันลดลงแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะลดเกณฑ์ในการอุดหนุนให้สถานพยาบาลเนี่ยให้มันสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงจะได้ไม่เป็นภาระในเรื่องของงบประมาณและเราจะได้เอาเงินนั้นมาดูแลผู้ป่วยให้ได้อย่างเต็มที่ค่ะส่วนคนที่ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในระบบ เอช ไอ ซี ไอ หรือว่า Hospital ต่างๆเนี่ยก็มีในเรื่องอัตราของการเหมาจ่ายให้อยู่นะคะอย่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนี่ยก็สนับสนุนให้สถานพยาบาลเหล่านี้ เอช ไอ ซี ไอ หกพัน บาทแล้วก็ถ้ารักษาวันที่เจ็ดขึ้นไปก็เหมาจ่าย ห หนึ่งหมื่นสองพัน ซึ่งท่านผู้ป่วยก็จะได้รับอุปกรณ์ได้รับยาได้รับอาหารนะคะแต่ก็
ค่ะ
ในเรื่องของระบบการดูแลก็จะทำให้ดียิ่งขึ้น พี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ